ไปกันครับพี่น้อง ไปกู้หนูกัน ดูซิว่าเราจะได้หนูไหม ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วอุ้ย ไปหากู้หนูกันดีกว่า จะได้หนูจักตัวไหม <laughs> แหมพูดเหมือนยังกับจะเอามาแกงเลยนะ ไม่ได้แกงหรอกแต่อยากรู้ไงว่า สัก 3-4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเข้ามาในกรงเราแล้วหรือยัง หนูตอนนี้จะชุกชุมอยู่นะ วันนี้ก็อาจจะทำคลิปนอนอยู่ในบ้านนะครับนะฮะไม่ได้ทำอยู่ข้างนอกเพราะว่าข้างนอกนั้นโอ้โหลมเย็นมากเลยหนาวครับนะฮะอาจจะทำคลิปนอนในรถอยู่ในบ้านเช่นเคยเราลงมาในสวนครับอุ้ยจุ่มจุ่มจุ่มเวลาเดินก็ต้องใส่เท้าบูทด้วยนะ เดี๋ยวงูเงี้ยวเขี้ยวขอกัดเอา ต้องระวัง แถวนี้แหละจะเป็นรางน้ำเจ้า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 เจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยกรงปิดแล้วอ่ะเฮ้ยไอ้ยะไอ้ยะเรียบร้อยโดนแล้วบักหำโดนแน่ๆปาดลูกหนูครับลูกหนูปาดที่โทได้แล้วหนึ่งตัวนี่โอ้ยดูดิเหยียบดินผุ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 หมดเลยดูดิมันขุดจนที่ทางพังหมดอ๋อนี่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 จัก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 เรียบร้อยเจ้าชอบกินใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนเฮ้ยจะเอ๋จะเอ๋เฮ้ยเรียบร้อยเดี๋ยวข้าจะเนรเทศเจ้าเหยื่อยังอยู่ด้วยเดี๋ยวจะเนรเทศเจ้าแล้วเดี๋ยวจะเอาเหยื่อมาดักใหม่ <laughs> เสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งตัวเราไปหาอีกหนึ่งตัวครับดูที่ว่ามันจะได้ไหมเมื่อตอนเย็นดักไปแล้วเฮ้ยใช้เวลา 2-3 ทุ่มเองแต่อยู่แถวนี้แหละอีกหนึ่งตัวจะได้ไหมกรงนี้จะได้ไหมไหนว่ากรงอยู่ตรงไหนว่าเฮ้ย ไหนวะ กรงอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ไง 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 เฮ้ย กรงปิดอีกแล้วว่ะ เฮ้ย หมานแท้ คือหมานแท้ ป๊าด มีแต่ลูกหนู บักหำน้อยเอ้ย รุ่นเดียวกันเลย ว้า มันมีแต่ลูกหนูนะ นี่ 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 ป๊าด ขุดเก่งนัก ดูดิ ดูมันขุดดินั่นน่ะ โอ้ย มันขุดคือเก่งแท้ ป๊าดติโถ ป๊าด ครอบครัวเดียวกันเลย โอ้ย เอาไปทอดกินดีไหมเนี่ย ชอบกัดสาย PE นักใช่ไหม อันนี้เหยื่อยังอยู่ป่ะ เฮ้ย โอ้ เหยื่อยังอยู่เว้ย เฮ้ย ได้เรื่องแหละ <laughs> สองหน่วยครับ สองหน่วย ป๊าด คือหมานแท้เนาะ ได้สองหน่วยเลยครับ แม่ ไหนล่ะ ชอบกัดสาย PE เขานักนี่ เนี่ยมันชอบกัดสาย PE นะ สาย PE ที่ผมเอาแบบ เอามารดน้ำ มันชอบมาเล็ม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  กัดรั่วหมด ป๊าดติโต ได้สองกรงสองหน่วยครับ โอ้โหย คือหมานแท้เนาะ จะเอาเจ้าไปปล่อย คือรุ่นเดียวกันเลย เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ รุ่นเดียวกันเลย ตัวน้อยๆ เนี่ย ดูดิ ให้ดูตัวน้อยๆ ตัวเท่ากันเลย ครอบครัวเดียวกันเลย นี่ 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 ตัวน้อยๆ เท่ากันเลย ออกมาครอบครัวเดียวกันเลยนี่ ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่ ตัวเดียวกันแน่เลย ตัวขนาดนี้นี่ โอ้ย ตัวติดเดียวเอง คือมันโตรุ่นเดียวกันเลย วันนั้นผมก็ได้รุ่นนี้แหละ รุ่นน้อยๆ นี่แหละ ป๊าดติโถ ดูดิ ดูดิ โอ้โหย <laughs> ไป เดี๋ยวสิส่งเจ้าไปอยู่ที่อื่น เรียบร้อย ส่งเจ้าไปอยู่ที่อื่นก่อน เอ๊ะ จะขี่มอไซค์ไปส่งเหรอ เอ้า งั้นเดี๋ยวเอาไปปล่อยพรุ่งนี้ก็แล้วกันเนาะ วันนี้ก็เอาแค่สองหน่วยก่อน เจ้าก็คงจะหนาวแน่นอน คืนนี้ก็นอนอยู่ในกรงนี่แหละ บ่ต้องออกไปอยู่ด้านนอกหรอก นอนอยู่ในกรงโพด เรียบร้อยครับ เรียบร้อย อยู่สองตัวเลย อยู่ในกรงก่อนก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าก็ค่อยไปอยู่ที่อื่น ปาติโท สุดยอดคือหมานแท้เนาะ ดูดิ หมานแท้เนาะ นี่ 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 นอนอยู่ตรงนี้แหละเจ้าเอ้ย นอนเป็นเพื่อนกัน 2 ตัวนี่แหละ ไม่ต้องไปนอนในห้องเจ้าแล้ว คืนนี้นอนอยู่ในห้องกรงนี่แหละ เรียบร้อย นี่ แน่นอน นอนอยู่เป็นเพื่อนกันแถวนี้แหละ นี่ จ๊ะเอ๋ เป็นยังไง จ๊ะเอ๋ เจ้าบ่ได้กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าจะโดนย้ายสำมะโนครัวแล้ว วันนั้นผมได้ตัวเท่านี้แหละเนี่ย จำได้เลย ตัวน้อยๆ อย่างนี้แหละ ป๊าด คือน่าสงสารแท้ อดนมแล้วเนาะ ตัวขนาดนี้นะ หากินเองได้แล้วเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ข้าไม่ได้ฆ่าเจ้าหรอก ข้าแค่จะเนรเทศเจ้า ให้เจ้าไปอยู่ไกลๆ จักหน่อย เพราะว่าเจ้าชอบกัดสายพีอีของข่อย ดูดิ แน่ๆ แน่ๆ ไอ้ยะ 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 เสร็จแน่นอน ต้มก็บ่ได้ แกงก็บ่ได้ ตัวขนาดนี้ โอเค มันๆ แล้วกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะเนรเทศเจ้าทั้งสองตัวเด้อ บ๊ายบาย